แม่แม่เมย์ลง vlog ตีห้าหน่อยค่ะคิดถึงมากเชื่อว่าหลายคนเลยนะ
ห้า
ที่รู้จักช่องเราจาก vlog ตีห้าก็คือชอบดู
ห้า
vlog ตีห้าของเราอยากจะบอกว่า
ว่า
vlog ตีห้าทีไรอีแม่คือง่วงมากแม่เมย์จะนอนประมาณตีสองนะทุกคนตื่นตีห้าก็จะแบบง่วงๆมึนๆอื่นๆนิดนึงแหละใช่ไหมมิกาของเราคือตื่นง่ายมากไม่อ่อมเลยน้องอ้ามานางจะชอบไปโรงเรียนมากไม่เคยงอแงไปโรงเรียนเลยนะขนาดป่วยก็ยังอยากไปก็เป็นฝีมือวาดภาพของเขาอันนี้เป็นวันภาษาไทยนะคะทุกคนแต่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวถ้าเสร็จจะมาอัปเดตให้มาเขาก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าตั้งแต่เป็นพี่มัธยมก็คือต้องแต่งหน้าไปโรงเรียนนะจ๊ะสาวก็จะแต่งแบบเบาๆใสๆนะคะน่ารักแม่เมย์ก็มาถักเปียให้วันนี้ถักเป็นเปียสองข้างไหนที่แม่เมย์ไม่ได้ทำผมให้เขาก็จะมัดรวบทำผมเองได้จะเป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าอากาศบ้านสวนก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้เลยทีนี้ไม่ต้องออกไปรอรถหน้าปากซอยแล้วนะเพราะว่ารถรับส่งมารับถึงหน้าบ้านเลยจ้าได้คือวันนี้พี่เต็มกินมาม่าตั้งแต่เช้าเลยทุกคนงงมากว่าเออก็เขาอยากกินมาม่าแม่อยากกินอะไรก็กินไปลูกน้องสาววันนี้กินกล้วยจ้าบ่ายวันนี้แม่เมย์มีออกไปทำธุระข้างนอกวันว่างเดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนในห้องสักหน่อยค่ะไม่ได้เปลี่ยนนานมากอยู่บ้านก็ต้องทานะทุกคนครีมกันแดดแสงแดดแสง
ค่ะ เอ็ม น้อง ก็ ใน อา ดู เออ แต่ก็ เไหน ได้ บรรยากาศ ที่ค่ะ ไม่ได้ บอก เออ ก่อนน้อง อ้า กลาง อยู่ แดด
ยู วี จากหลอดไฟยู
ไฟ
วี จากโทรศัพท์อีกทุกคนต้องทาค่ะใช้ครีมกันแดดตัวของเคียนโนตนะคะ
นี้เม
ตัวนี้เลยถามว่าหาซื้อที่ไหนเขาไม่เมครีมกันแดดตัวเคียนโนตเขามีขายที่เซเว่นแล้วค่ะราคาก็แค่หลักสิบค่ะทุกคนจับต้องได้เนื้อเขาก็คือเกลี่ยง่ายมากเลยนะไม่เหนียวเนื้อหนะซึมไวเวอร์และตอนนี้ปลาในตู้มันทยอยตุยไปทีละตัวสองตัวเขาก็บอกว่าปลาเป็นโรคนะแม่ก็ใส่ยาเพื่อรักษาแล้วนะทุกคนแต่มันไม่หายความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะไหนมีใครไม่ค่อยซักผ้าปูที่นอนกันบ้างทุกคนสารภาพมาอายเพราะฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นจ้าก็คือขนชุดเก่าไปซักเลยชุดใหม่ก็คือซักไว้เรียบร้อยแล้วดีเนี่ยงงตัวเองอยู่เหมือนกันนะเดิมก็คือสีครีมซื้อชุดใหม่มาก็คือเป็นสีครีมอีกโอ้ยงงมากเปลี่ยนยังไงให้เหมือนไม่เปลี่ยนงงไหมก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะเพราะว่าชุดนี้มีความแบบเป็นสี
เขาก็ คน ค่ะ ได้ และ ตัว แม่ ใครมี ไหน อา อันนี้ ค่ะ เอา ของ ซื้อ เปลี่ยน แต่
two-tone น้ำตาลด้วยเสร็จแล้วเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่เหมือนได้ห้องใหม่เลย
นี่